เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะว่ากฎหมายใหม่เกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กำลังจะเปลี่ยนวิธีขาย วิธีโฆษณา และแม้แต่สิ่งที่เรียกว่าเหล้าให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ โดยพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่ 2 พศ 2568 จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ครับ โดยกฎหมายใหม่นี้ครับโอนอำนาจกำหนดเวลาและสถานที่จำหน่ายจากนายกรัฐมนตรีไปอยู่ในมือของคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานนะครับ และได้ยกเลิกประกาศและคำสั่งเก่าที่ซ้ำซ้อน ขยายคำนิยามคำว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นครับ รวมถึงเพิ่มข้อห้ามการโฆษณาและการใช้โลโก้แฝงในกิจกรรมอื่นๆด้วย พร้อมกับให้อำนาจเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบร้านค้าสถานบันเทิง หรือแม้แต่การโฆษณาออนไลน์ได้ครับ ผู้ที่ฝ่าฝืนมีโทษทั้งปรับและจำคุกเลยนะครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการปรับกฎหมายครั้งใหญ่ในรอบกว่า 17 ปี เพื่อให้สอดคล้องกับสังคม และพฤติกรรมการดื่มยุคใหม่นี้นะครับ ในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้เริ่มบังคับใช้จริง ใครที่เกี่ยวข้องกับการขายหรือการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต้องศึกษากฎหมายนี้ให้ดีนะครับ